ใช้เฉพาะช่วงหลังจากใส่ 8 24 ไปแล้ว ในช่วงของใบเพสลากใบเริ่มเข้าสีและใบแก่ เพื่อเร่งเร้าต่อการออกดอกที่สม่ำเสมอตลอด สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ครับ ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทย วันนี้ผมมารีวิวในส่วนของกลุ่มสารพลังงาน ที่ช่วยส่งเสริมต่อการเคลื่อนย้ายน้ำตาลและฟอสฟอรัสลงสู่ท้องกิ่ง ส่งผลต่อการออกดอก ซึ่งตัวนี้ชื่อว่า Animate Animate เนี่ยเป็นสินค้าที่อาจารย์บรรยงชมดอกไม้นะครับได้ผลิตได้สร้างขึ้นมากว่า 20-30 ปี ที่ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยในช่วงของกระบวนการทำดอก เพื่อเร่งเร้าเพื่อเร่งต่อการเคลื่อนย้ายธาตุอาหารลงสู่ท้องกิ่ง ได้ง่ายเสมอการออกดอกได้เต็มต้นเต็มกิ่ง ได้ทั่วทุกทั้งต้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเกษตรกรสามารถนำไปใช้กับในส่วนของกลุ่มปุ๋ยที่เป็น NPK กลุ่มธาตุรองเสริม และในส่วนของกลุ่มสารพลังงาน Animate สามารถใช้ในอัตรา 300 ซีซีถึง 500 ซีซีใช้เฉพาะช่วงนะครับหลังจากใส่ 8 24 ไปแล้ว ในช่วงของใบเพสลากใบเริ่มเข้าสีและใบแก่ เพื่อเร่งเร้าต่อการออกดอกที่สม่ำเสมอตลอด นั้นการติดดอกถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะครับสภาพอากาศร้อนแล้งอากาศผกผันความชื้นอุณหภูมิเนี่ยที่มีการผันแปรส่งผลต่อการติดดอก ส่งผลต่อการเคลื่อนย้ายธาตุอาหารทำให้ทุเรียนเนี่ยติดดอกเนี่ยแบบสัมสอน เพราะฉะนั้นในกระบวนการเหล่านี้ตัว Animate จะช่วยส่งเสริมต่อการเคลื่อนย้ายอาหารจากใบแก่ลงสู่ท้องกิ่งได้ และไม่ส่งผลต่อการแตกยอด เพราะฉะนั้นก็ตู่แนะนำเลยครับว่าในช่วงนี้นะครับในช่วงทุเรียนฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นท้ายฤดูกาลทางภาคตะวันออก หรือเป็นทุเรียนฤดูกาลในภาคใต้หรือภาคอื่นๆให้นำ Animate ไปใช้ในอัตรา 300 ซีซีต่อน้ำ 2 ลิตร และในบางช่วงที่ใบแก่แล้วให้ใช้ 500 ซีซีต่อน้ำ 2 ลิตร ฉีดพ่นจนได้ดอกเพียงพอครับโค้ชตู่การันตีเลยว่าตัวนี้ดีอย่างแน่นอน เพราะหลาย ๆ ท่านที่ใช้มากกว่า 20 ปี และมีผู้การันตีในเรื่องของประสบการณ์แล้วว่าตัว Animate ใช้ดีอย่างแน่นอน ผมโค้ชตู่การันตี และมีพี่ที่หลายคนการันตี ส่วนท่านใดที่ใช้แล้วได้ผลรีวิวมาให้ชมกันนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของร้านโค้ชตู่และ All About Durian โค้ชตู่การันตีเลยตัวนี้ Animate ครับสินค้าจากอาจารย์บรรยงผมโค้ชตู่ครับ